นะครับดีใจนะครับที่ได้มีโอกาสมาเจอกันที่นี่อีกนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นการหารายได้ให้กับวิทยาลัยพยาบาลใช่ไหมครับ คุณแม่พรพิรุณเก่งมากเลยนะครับ วันหลังรู้ใช่ไหมครับว่าท่านแต่งเพลงไว้เยอะทีเดียว ใช่ไหมอยากให้ฟังอยากให้ผมได้ร้องเพลงของท่านบ้างไหมฮะ ก็ต้องบอกท่านนะฮะ <laughs> อย่าคิดค่าลิขสิทธิ์แพงนะครับ <laughs> ครับแต่เมื่อกี้ที่ผม ตอนคุณเจี๊ยบนนทิยา มาร้องเห็นช่วยเขาร้องใหญ่เลยแล้วก็ร้องเสียงดังด้วย ร้องดีด้วยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่อยู่ที่เนี่ย ตอนนี้ผมอยากให้ช่วยผมร้องมากเลยเพลงเดียวกันจำเนื้อได้หมดนี่ใช่ไหมฮะ งั้นเดี๋ยวให้ฟังเพลงนี้ซึ่งเป็นเพลงที่ คุณจิรนันท์พิษปีชานะครับเป็นผู้ประพันธ์เอาไว้ แล้วก็เป็นเพลงที่คอยบอกเตือนใจว่า เราต้องเป็นผู้ให้ปัญญา นะครับคนเพราะเพื่อช่วยดูแลประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้มันอยู่ยั้งยืนยงต่อไปก็หลังจากที่ท่านร้องแล้วในวันนี้นะครับ มีโอกาสก็ต้องร้องให้น้องๆที่บ้านฟังด้วยนะครับแล้วก็สอนให้เขาร้องเป็นให้เขาเข้าใจความหมายของเพลงด้วยนะครับเพลงที่ชื่อว่าดอกไม้นะครับอีกสักรอบนะครับ ขอดนตรีด้วยครับ